สวัสดีปีใหม่ 1 มกราคม 2566 นะคะ มาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 1 มกราคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดเรื่องจะลงทุนนะคะ คิดเรื่องการลงทุนนะคะ คิดเรื่องเงิน คุณมีโอกาสได้โยกย้ายสถานที่ โยกย้ายบ้าน โยกย้ายที่ทำงานนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลง จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวภูเขาหรือทะเลหรือไปสถานที่ต่างๆ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้การงานการเงินค่อนข้างราบรื่นนะคะ การงานโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายการเงินการงานนะคะ การเงินช่วงนี้ในการลงทุนนะคะ ต้องระวังนิดนึง การที่จะลงทุนอะไรต้องศึกษาและดูดีๆ ระวังจะถูกโกง ระวังจะมีปัญหานะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วการเดินทางนะคะ การเดินทางระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชคนะคะ เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคนะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดงสีเขียว สีแดงสีเขียว สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 840 นะคะ 840 ให้โชคนะคะ ขอให้คุณคนวันจันทร์โชคดีในวันขึ้นปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ